วิธีการเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายต้องการ คุณต้องทำให้ผู้ชายคิดว่าถ้าทิ้งคุณไป เขาต้องรู้สึกว่าเดิมพันมันสูง อะไรทำให้ผู้ชายตัดใจจากผู้หญิงไม่ได้ คุณต้องทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเขาลงทุน กับคุณ มาเยอะ มีงานวิจัย support ว่าผู้ชาย เป็นเพศที่คิดแบบตรรกะ ตรรกะคือเป็นประเภทที่คิดถี่คิดถ้วนคิดเล็กคิดน้อย เสียไปเท่าไรให้ไปเท่าไร ผู้ชายเป็นเพศที่ คิดถึงต้นทุนตลอดเวลา เพราะเนี่ยถ้าผู้ชายรู้สึกว่าตัวเองลงทุนกับผู้หญิงคนนี้ไปเยอะ จะเจ็บปวดเยอะ พอเจ็บใจมันยิ่ง hurt มันยิ่งท้อมันยิ่ง fail และไม่ต้องการให้ทุนที่ลงไปสูญเปล่า เลยต้องการให้เขาเหล่านั้นกลับมา รวมถึงยินดีที่จะอภัยให้อีก
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ แล้วเลือกคุณคนเดียว เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับ ให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ วิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับ และในนั้นให้มีแต่คุณครับ ราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขัง คุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียว โฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ 990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง 7 ท่านสุดท้ายเท่านั้น คุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ